บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะพี่น้อง เมื่อวันศุกร์หั่นของคนฝั่งโขงบ่เข้าพี่น้อง เพราะว่าเลขมันออก 55 กับ 00 เนาะพี่น้อง 55 กับ 00 บ่เข้า ของคนฝั่งโขงเข้าแต่เลขวิ่ง เพราะว่าเลขมันเป่า เลขมันเบิ้ล แต่ว่าเลขวิ่งนี่ให้เน้น 0 อยู่พี่น้อง ถ้าเฮารูดเอาก็ได้อยู่ 00 เนาะพี่น้องเนาะ เลขมันมีแต่เบิ้ล เพราะว่านี่บนล่างวิ่ง 6 กับ 0 เน้นที่ 0 เห็นว่ามา 0 พี่น้อง เลขจั่งใดไปออกกัน 5500 แล้วว่าซั่น ก็บ่เข้า บนทั้งบน เป่าทั้งบนทั้งล่าง เอามาตามกันต่อพี่น้อง เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ว่ามันหลุดแทบทุกอาจารย์พุ้นละ เพราะว่าเลขมันเป่ามันเบิ้ล วันจันทร์ที่ 10 หน่อยลง หน่อยลง ส่วนเลขวิน เลขวินของเพิ่นก็สิมีห้าตัวทุกงวดพี่น้อง 9 6 2 4 5 เพิ่นนี่เฮ็ดแบบนี้ เพิ่นบ่ได้เขียนเรียงกัน เพิ่นเขียนเรียงกันก็สิง่าย 4 5 6 จั่งซี้ก็สิง่าย คือสูตรเพิ่นมันมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาแบบนี้ วิ่ง วิ่งบนล่าง 9กับ6เด้อพี่น้องเด้อ9กับ6เน้นที่9เน้น9ร่อง6เด้อพี่น้องเด้อ เด่น9รอง6จับคู่เพิ่นก็6 2 6 4 6 5 9 2 9 4 9 5ถ้าพี่น้องบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ2 4 2 5แล้วก็4หางสิก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ2 4 2 5ก็ได้คันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา เพราะเพิ่นจับให้แค่นี้แค่หกคู่นี่ ส่วนเลข3ตัวเอาไปชุดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาชุดเดียว ให้เลข วิ่นกันอยู่ในนี่ล่ะ9 6 4นี่ เอาไปชุดเดียวเลย แต่ว่าตัวเน้นบัดแปลกเนาะพี่น้องตัวเน้นของเพิ่น แต่ว่าเลขสามตัวบัดให้ชุดนี้ บัดให้ชุด64นี่ ส่วนตัวเน้นบัดเน้น 92เนาะพี่น้องเนาะ ถ้า6มากก็คือ64นี่แหละพี่น้องถ้า6มา เพิ่นก็ ให้แบบนี้ ที่จริงแล้วตัวเน้นเพิ่นก็เน้นติดเก้านี่แหละพี่น้องเนี่ยเน้นติดเก้าเนี่ย92เนี่ย เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเด่นที่9ได้รอง6แต่เลขสามตัวบัดให้964เนาะพี่น้องเนาะ964แต่ว่าวิ่นเอาอยู่ใน5ตัวแล้วพี่น้อง พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาคนฝั่งโขง เลขติดเลขวิ่นของเพิ่นนี่ก็คือนี่แหละ96245เพิ่นก็ให้วิ่ง9กับ6เพิ่นเน้น9จับคู่กับ62 64 65 92 94 95นี่เพิ่นเน้นให้46กับ92ส่วนเลขสามตัว964บัดจับตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตามนี้แหละพี่น้อง เพิ่นให้จังใดก็ตามนั่นล่ะ เนาะเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู่ผู้สู่คนขอบคุณคนฝั่งโขง ขอให้พี่น้องโชคหมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม